Style. Style is the answer to everything.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับตั้นมิตซูสายย่อนะคะ วันนี้เรามากับนี่เลยเพื่อนๆนะคะรถดัมนะคะรถติดตั้งดัมนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรถของเราเนี่ยเป็นรถไททันนะคะ single cab นะคะ เป็นช่วงยาว four wheel นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ต้องบอกก่อนนะมิตซูเรามีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือ ช่วงยาวเราเนี่ยเรามีเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะคะ รถเรามี สอง สีค่ะ สีขาวกับสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยววันนี้เรามานำเสนอในเรื่องของรถตัวที่ติดตั้งดัมมาฮะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคารถอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะสำหรับสีบรอนซ์เงินนะ ถ้าสีขาวถูกกว่า เจ็ดพัน ค่ะ ก็อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถที่ติดตั้งดัมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรถที่ติดตั้งดัมห้าตันนะบรรทุกห้าตันนะคะ ก็คือชุดเพลาลอยนั่นเอง เดี๋ยวตัวรถเนี่ยเราค่อยนำเสนอในคลิปหน้าเนาะอ่ะก่อนอื่นนะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปในเรื่องของตัวดัมนะคะ รบกวนนะคะ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามตั้นมิตซูสายย่อมาด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมีแคมเปญดีๆมานำเสนออ่านำเสนอ เดี๋ยวตั้นจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะ พร้อมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะนะอ่ามาเลยค่ะนะคะรถติดตั้งดัมตัวนี้ต้องบอกก่อน ห้า ตัน เราเคยนำเสนอในเรื่องของติดตั้งดัมที่เป็นบรรทุกถึงอ่าสามตันถึงสามตันครึ่งไปให้แล้วนะคะ ตัวนี้ห้าตันก็คือใส่ชุดเพลาลอย เหมือนเดิมค่ะ สโลแกนของตั้นมิตซูสายย่อนะคะ อุปกรณ์ติดตั้งตัวนี้ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินสดค่ะ ลูกค้าสามารถเอาไปรวมยอดในเรื่องของราคารถนะ แล้วตีมาเป็นเงินดาวน์ค่ะ เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะหรืออยากดูเป็นแบบฟรีดาวน์คุยกันได้นะ เดี๋ยวตั้นน่ะทิ้งช่องทางติดต่อให้อ่าเดี๋ยวมาที่ตัวรถเลยนะคะ มาบรรยายกันก่อนว่าตัวรถดัมเนี่ยห้าตันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะที่ติดมาเนาะอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวโช้คนะคะ ตัวโช้คเราจะเป็นโช้คขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้เลยนะ อ่าดูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันค่ะ ด้านล่างที่ติดตั้งมาให้นะคะ จะเห็นว่าเราจะใส่แหนบนะคะ แหนบของเราเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ด้วยนะคะ แหนบตัวนี้เป็นแหนบบรรทุกนะคะ ใส่มาเพิ่มให้ข้างละหกเส้นนะคะสำหรับบรรทุกห้าตันเนาะอ่าอ่าเดี๋ยวกล้องกำลังแพนมาเบรกนิดนึงค่ะ คุณกล้องค่ะนะคะไหนๆผ่านมาแล้วค่ะ มาดูกันนี่เลยนะคะ ตัวนี้ล้อผ่านะคะ ตัวนี้ต้องใช้ล้อผ่าค่ะสำหรับรองรับน้ำหนัก ห้า ตันนะคะ มาพร้อมกับยางคอสวินนะ ตัว เอ็ม ที ตัวนี้ ยางลิงร้องนะคะผ้าใบสิบชั้นนะคะ ตัวนี้ อ่า เป็นชุดต้องบอกว่าเป็นชุดแพ็กเกจมาเลยนะคะ ที่เราติดตั้งมาให้เนาะแหนบอย่างนี้เลยค่ะ เราใส่โช้คของ Profender มาให้ด้วยนะคะหนึ่งชุดค่ะนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลหนูก็ต้องบอกก่อนค่ะขับมาวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มาส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ เราจะทำตามสัญญาเนาะไม่เอาแล้วเนาะเพลงนี้นะคะ เรามาส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่านี่เลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้ากล้องหน่อยอยากให้โชว์อยากให้เห็นหน้าเซลล์นะคะมิตซูสายย่อ ตัวกระบะดำนะคะ องศาที่เขายกเนี่ยเขายกได้ในระดับนี้เลยนะ ที่เห็นเลยค่ะ ยกได้ในระดับนี้เลยนะคะ ดัมของเราเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมาตรฐานนะเราขึ้นรูปด้วยอ่า ด้วยมาตรฐานนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าดัมยกสูงดัมสูงค่ะ จะมีดัมเตี้ยกับดัมสูงนะคะ เลือกได้นะคะ วันนี้เราติดตั้งดัมสูงมาให้ลูกค้านะคะ เนาะแล้วก็ ช่วงล่างรถเราต้องบอกก่อนค่ะรถเราเนี่ยดีอยู่แล้วเนาะเป็นช่วงล่างขนาดใหญ่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่ารถดัมเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วลูกค้าเนี่ยอยากได้กันเยอะมากเลยดัมแต่สิ่งที่ลูกค้าอยากรู้มากที่สุดคือโปรโมชั่นนะคะ การจัดเขาเรียกว่าการจัดแคมเปญหรือแม้กระทั่งการผ่อนชำระเนี่ยเป็นแบบไหน อันนี้ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะตั้นนะคะมิตซูสายย่อจะบอกให้ละเอียดยิบเลยค่ะ ว่ามันมีแบบไหนบ้างแคมเปญอะไรที่ดีดีๆบ้างนะคะ แบงค์ไหนที่เราสามารถนำเสนอบ้าง ตัวนี้เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้นะคะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปแข่งแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อไปที่บ้านลูกค้าเพื่อไป นำรถคันนี้ไปส่งมอบไปถึงมือลูกค้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามันมีอะไรที่น่าสนใจมานำเสนออีก เดี๋ยวตั้นมิตซูสายย่อจะมานำเสนอในรูปแบบของรถโปรโมชั่นดีๆ และรถ ที่ ลูกค้าใช้งานได้จริง และที่สำคัญใช้เงินออกรถน้อยนะคะ วันนี้ ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ กับบรรยากาศของรถช่วงยาว single cab ตัวนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับตั้นมิตซูสายย่อสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะคือตัวควบคุมในเรื่องของตัวดัมที่เป็นไฮดรอลิกนะคะ มี อ่าขออนุญาตพลิกอีกทีนึงนะคะ มี up and down นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสียงกันเงียบมาก เงียบมากๆเลยค่ะสำหรับการเอาดัมตัวนี้ยกลงนะคะ ลองดูนะ อ่าเลย เริ่มเลยนะคะ ไม่มีเสียงเลยค่ะ เงียบจริง ๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราติดตั้งจากร้านที่คุณภาพค่อนข้างมาตรฐานนะคะ เนาะดู อย่างนี้เลยค่ะ งานมาตรฐานค่ะนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ ด้วยรีโมทนะคะ การบังคับการขึ้นลงนะคะ น่าจะมีตัวน็อต อยู่ข้างหลัง ต้องหยิบออก ก็คือได้สูงนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ลง คุณฟ้าเคยใช้อยู่ทราบในเรื่องของการบำรุงรักษาใช่ไหมคะซึ่งต้องอัดจระบีตลอดอ๋อโอเค
ใช้อยู่
ถ้างั้นเดี๋ยวขอได้แนะอ่าขออนุญาตแนะนำในเรื่องของตัวรถเลยแล้วกันนะคะ
ครับ
ปกติเคยใช้ตัวมิตซู บ้างไหมคะ
ปลา ปลาจีรู
อ๋อใช้ปาเจโร่ใช่ไหมคะ
ครับ
สักทีนี้ตำแหน่งเกียร์จะต่างนิดนึง
ครับ
นะคะ ตรงที่ว่าปาเจโร่มันจะมีตำแหน่งเกียร์หมดสี่ตำแหน่ง แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะมีสามตำแหน่งเดี๋ยวเชิญคุณปั๊มด้านในก็ได้
ได้
จะได้แนะนำ ค่ะทีนี้เกียร์ four จะต่างจากปาเจโร่นะคะเป็นไฟโฟไฟฟ้าเหมือนกัน นะคะ ขับสองก็คือปกติเลย
ปกติ
ใช่ค่ะถ้าฝนตกถนนลื่นเนี่ยคุณปั๊มสามารถเปลี่ยนเป็นขับสี่ได้เลยนะคะโดยการหมุนปกติ
ครับ
นะคะแต่ สี่ แอล เนี่ยเป็นการขับในเรื่องเออ เขาเรียกว่าทางทางค่อนข้างขรุขระนะคะความเร็วสักประมาณสี่ไม่เกินสี่สิบ
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
ก่อนจะเข้าตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยก็คือกดลงหมุนเข้า
อ๋อครับ
นะคะเหมือนกันค่ะถ้าหมุนปกติไม่ได้ต้องกดลงแล้วหมุนออก
ครับ
แต่วิธีเข้าตำแหน่งสี่โลนะคะถ้าคุณปั๊มขับขับรถอยู่มีใครมาหมุนเล่นหรือว่าหมุนเองไม่ทำงานให้
มันจะไม่ทำงานใช่
ใช่ต้องจอดรถให้สนิทสนิทนะคะพวงมาลัยตรงนะคะเกียร์ว่าง
จอดใช่ครับ
แล้วก็สภาพพื้นถนนราบ
ครับ
นะคะถ้าเราไปเข้าในทางชันแบบนี้เขาก็ไม่เข้าให้
ครับ
นะคะอันนั้นคือวิธี ตำแหน่งสี่โลมาคู่กับ
ครับ
diff lock
ครับ
diff lock ก็คือเหมือนสวิตช์บ้านเลยค่ะ on off นะคะเปิดก็คือเปิด
ครับ
นะคะถ้าปิดก็คือปิด นะคะเขาจะมาคู่กับตำแหน่งสี่โล
ครับ
นะคะการทำงานเนาะนอกนั้นใช้งานปกติเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปเลยค่ะแม้กระทั่งตัวในเรื่องของ ตำแหน่งไฟที่ปัดน้ำฝน
ครับ
นะคะไฟสูงไฟต่ำเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีอีกนิดนึงคือตัวหน้าปัดถ้าสตาร์ทแล้วเนี่ยตรงช่องที่เป็นหน้าปัดที่เป็นช่องนะคะเป็นดิจิเอ่อเป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะมีตัวเลขขึ้นโชว์เป็นเลขหก ไม่ต้องตกใจค่ะอันนั้นคือการตั้งค่าเวลาเข้าศูนย์
อืม
นะคะมันจะไล่มาเลยเดี๋ยวขับไปสักเดือนหนึ่งจะลดเป็นเลขห้าเลขสี่เลขสามเลขสอง
อ๋อครับ
ใช่ตัวเลขจะลดลงตามอ่าเดือนนะคะเป็นการช่วยเตือนให้ลูกค้าทราบว่าถึงระยะเวลาเข้าศูนย์
ครับ ครับ
นะคะตัวนี้ เนาะไม่มีอะไรคุณปั๊มสอบถามได้เลยเบื้องต้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยตำแหน่งการใช้งานปกติตัวนี้มันเป็นตัวเดิมนะเป็นตัวอ่า ตัวครอบนะคะจริงๆแล้วอ่าตัวยางเนี่ยมัน turn ไปนะคะแต่ตัวนี้ก็ไม่ได้ออกเดี๋ยวเขาเดี๋ยวจะเอ๊ะตัวนี้คืออะไร
ใช่ครับ ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เป็น ตัวอุดเหมือนอุดกระบะเขาไม่ได้เอาออกนะคะยังอยู่ในนี้
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเกียร์นะคะตัวนี้เกียร์เราเนี่ยหกตำแหน่งเอ่อเกียร์เรามีหกเป็นหก speed วิธีเข้าเกียร์ถอยนะคะก็คือกดของมิตซูเนี่ยกดลงและดันขึ้น กดลงตลอดระยะเอ่อกดลงตลอดการเข้าเกียร์ไม่ใช่กดปล่อยนะคะ
ครับ
กดลงกดแล้วก็ดันไปไปตำแหน่งเกียร์ถอยซึ่งมันจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่งเลยตำแหน่งเกียร์หนึ่งไปหน่อยหนึ่ง
ครับ
อ่านะคะตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของ ฝา ฝาถังน้ำมันไม่ได้ใช้แล้วฝากระโปรงจะอยู่ด้านข้างค่ะ ฝากระโปรงจะอยู่ด้านข้าง
ครับครับ
แล้วก็มีอีกนิดนึงค่ะ <laughs> มันจะมี book service